สวัสดีครับ สมาชิกที่ติดตามนะครับ คลิปหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 1 เดือนตุลานะครับ ก็ยังถือว่ายังเอาอยู่นะครับงวดที่แล้ว ก็ถือว่าสูตรนี้ค่อนข้างเดินดีนะครับ 4 ตัว จากผล 17 งวดที่ผ่านมาผิดแค่ 3 งวดนะครับ ในหลักหน่วย เฉพาะหลักหน่วยนะครับ ผิดแค่ 3 งวดสำหรับงวดวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ เลขที่ได้ 2 3 4 5 นะครับ ก็จะมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่อย่างไรก็ตามอย่าประมาทนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาติหรือสูตรมือ ซึ่งอย่าเป็นสูตรระยะสั้นโอกาสผิดก็จะมีสูง แต่ว่าเมื่อยังเดินดีอยู่ เราก็คาดหวังว่ามันคงจะเดินต่อไป อย่างไรก็ตามก็ควรจะนำไปใช้ประกบกับของท่านอื่นๆนะครับ ว่ามันตรงกันไหมนะครับ หรือควรจะนำไปใช้ดีหรือไม่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามันไม่มาหลักหน่วย มันก็น่าจะติดอยู่ในหลักสิบ ดังนั้นก็น่าจะใช้เป็นตัวเคลียร์ล่างได้นะครับ โอเคครับ วันนี้สั้นๆนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีโชคนะครับ สวัสดีครับกรุณากดติดตามด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาท่านจะได้เห็นนะครับ สวัสดีครับ